เขายังมีเชฟที่แบบ ต้องเดินหรือเปล่าปัญหาในอนาคต ไม่แน่ใจตรงนี้แต่ถ้าออกมาเวนี้ก็พอพอรับได้ พอได้พอได้มันมีหลายเวนะมันมีมันมีเรื่องเยอะ แต่ถ้าถ้าเราไม่ไม่เคลียร์ไม่แน่ใจแล้วเราเดินไปที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจก็ก็เดินไปเนี้ยก็ก็ไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดหรือเราจะเดินเม็ดนี้ก็ยังยังพอพอได้เนี่ย เนี่ยเราเบียดใช่ไหมเบียดปิดปักเสือ เนี่ยยังได้ยังมีได้หรือกระโดดไปทีหนึ่ง ยังมีได้เยอะแต่คิดว่าเดินได้นะครับยังมีเบียดปิดเชือกเสือ ยังมีเวนี้อยู่ แต่เดินที่นี่ก็ไม่ได้ผิดร้ายแรง คิดว่าไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดอะไรร้ายแรงครับได้ ก็แต่จริงๆเมนี้ก็น่าจะต้องซ้ำ คิดคิดว่าถ้าเป็นผมผมผมจะเดินเป็นรูปนี้เลยผมจะเดินรูปนี้เลย อ๋อฮะ อะอย่างเงี้ยเหมือนกัน เดินกลับมาเดินก่อน คือเดินอ่ะอย่าเดิน เสียมือนำอ่ะอย่างเงี้ยเสียมือนำเดินก็เดินซ้ำเข้าไป เดินให้มันได้มือนำ ควรจะเดินให้ได้มือนำขาวก็ไม่ต้องเดิน อืม ขาวตรงนี้ก็น่าจะกระโดดนะครับ คิดว่ากระโดดน่าจะใหญ่ คือเพราะว่าบริเวณบริเวณชิ้นเนี้ยดำเนี่ยมีโอกาสสร้างสร้างบ้านหลังนี้ใหญ่ได้ อืม ดำเดินเม็ดไม่ค่อยรู้สึกอะครับฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ค่อยรู้สึกอะไร มันมันไม่ได้แบบ มีพลัง ในกระดานนี้นะเฉพาะกระดานนี้คือเดินแล้วไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ เดินไม่ใช่เซนไม่มีพลังคือไม่ไม่ใช่เซนเต้หรือมือนำเดินแล้วคุณต้องเป็นมือนำไม่มีมือนำไม่อย่างเงี้ยไม่รู้สึกอะไร ไม่ไม่ต้องรับไม่ต้องทำอะไรไม่เดิน ต้องเดินไม่อย่างนี้ อย่างเงี้ยพอไหว ไม่ได้ผิดอ่ะพอไหวแหละอ่ะเนี่ยแต่ว่าเขาเดินมาอย่างนี้แล้วเราไม่ค่อยสบายใจ อย่างเงี้ยเราเดินอย่างนี้ดีกว่า ยังดูยังดูเออรู้สึกอะไรใช่ไหมแต่เดินนี้ไม่รู้สึกไง แต่เดินนี้รู้สึกรู้สึกเพราะอะไรเพราะไม่รับไม่รับไปเล่นที่อื่นสมมติไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่ปิดเซนเตอร์ ยังไม่รอดอ่ะ อย่างเงี้ยต้องเดินที่เม็ดที่เขาเดินแล้วเขารู้สึก นี้ไม่ค่อยดีช้างออก
เกมนี้เหมือนจะแบบเล่นเป็นโครงใหญ่ๆอยู่บ้างอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจะห่างๆอยู่นี่ครับ
ผมผมว่ามันเกมนี้มันไม่ค่อยดีอ่ะส่วนตัวว่ามันมันแปลกๆ อืมผมว่ามัน คือเม็ดเนี้ยไม่ดี คือจะบอกไม่ดีไหมผมว่ามันไม่ส่วนตัวผมว่ามัน opening ตรงนี้มันมันปิดผิดด้านอะ มันมันควรจะปิดสำหรับผมมันควรจะปิดด้านนี้ ส่วนตัวนะ พอปิดด้านนี้ถามผิดไหมไม่ได้ผิด เอ ไอ ก็ให้เดินได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่า ในในทิศทางนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันควรจะมาทางนี้ไหม สมมติมันควรมาทางนี้เนาะแล้วเดินอย่างงี้อย่างงี้อย่างเงี้ยสบายกว่าไหม แล้วเขาจะมาเดินอย่างเงี้ย แล้วเดินอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้อะ เรารู้สึกว่าเป็นไงอะเรารู้สึกดีกว่าไหมอะ
แต่ไม่ไม่ค่อยอยากให้มีกลุ่มที่ต้องเดินเข้าไปลอดกลางกระดานเนี่ยอยากให้ทุกกลุ่มมี
เราเหรอ
ก่อน ผมเองตอนนี้อยากเล่นให้แบบทุกกลุ่มมีขาไว้ก่อนไม่แบบ อย่างอันเนี้ยกำแพงมันก็จะลอยอยู่กลางอากาศมันยังไม่มีขาเงี้ยครับ ก็เลยจะอยากเลี่ยงอย่างนั้นไว้ก่อนมีขาไว้ก่อนเงี้ยครับ
แต่ถ้าสมมติเราเราเลี่ยงงั้นอะมาสมมติว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าถ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้เราเดินเราเราเดินกดฮาเน่ไปเลยดีกว่ามันรอดเคลียร์ไง อันนี้ก็ได้นะ อ่ะอย่างเงี้ยก็กินเคลียร์
อันนั้นเหมือนน่าจะเสียมือนำเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้เดิน
เดินนี่ก็อืมอ่าอ่าโอเค I see I see ก็แลกไปเลยอ่ะผมผมแลกไปเลยนะ ก็ไม่แลกแลกไปเลยก็ได้ ก็แลกเลยครับไม่สนใจก็เท่ากัน เนี่ย ดำเดินใช่ไหม อ่านี่ผมว่าอย่างเงี้ยผมผมเอาอย่างเงี้ยยังพอโอเคถ้าสมมติขาวขาวมาเดินสมมติขาวมาเดินอะไรอย่างเงี้ยผ่าเลย เงี้ยไม่กลัวละหรือไม่ผ่าอนาคตนะอาจจะมีเก็บไว้ผ่านะหรือแล้วก็ทิ้งมือเล่นที่อื่นได้ ถ้าผมเล่นรูปนี้ดีกว่าส่วนตัว แต่ผมไม่ชอบเม็ดที่มันขยายเม็ดอย่างเงี้ยผมรู้สึกมันแคบไป มันแคบเกินไป
ขยายจากอีกฝั่งนะครับผมคุณจักรครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้ว
ถ้าขยายอีกฝั่ง
ขยายทางนี้ได้แล้วก็ออกเป็นเวนี้
เออผมว่าอันเนี้ยน่าถ้าเป็นผมผมจะเลือกอันนี้
แบบนี้ได้ก็เป็นอีกเวหนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วบอกไปแล้ว เม็ดเม็ดอย่างเงี้ยจริงจริงๆต้องเดินเม็ดอย่างเงี้ย รับแล้วก็ปั่น ออกมาเป็นเวนี้ดีกว่า ก็เดินเฉียง ก็แล้วแต่เดินนะเราจะชอบแต่ถ้าอย่างนี้แบบแปลก แล้วนี่ตาลีจะครับเซนเต้ เชื่อมสาว ใช่ไหมถ้าเขาถ้าเขาปิดนี่เราไป เขาปิดนี่เราก็
อยากลองเล่นกลางกระดานดูครับ
เนี่ยกินแล้ว
ใน
ไม่ไม่ไม่ใช่ เอ่ออย่างนี้คุณพ่อไวฟอร์ส พ่อจำไว้เลยว่า กลางกระดานอ่ะจะสร้างอ่ะถ้าเจตนาสร้างไม่ดี ถ้าเจตเจตนาเกินไปสร้างสร้างเจตนาสร้างเกินไปไม่ไม่ควรเดิน คือจงใจเกินไปคือเดินเนี่ยเดินเขาเรียกว่าเดินเวลาเดินหมากล้อมให้เดินไปตามธรรมชาติของหมาก
อืม เรา วันหลังไม่ทำละ
เขาเรียกว่าธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติของหมาก แต่ถ้าเดินเดินไปแล้วเนี่ย เดิน เจตนาไปอ่ะผมว่าไม่ค่อยดี เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกินอย่างงี้ไม่ดีกว่าหรอ
ก็ step ปกติคนจะกินขอบก่อนแหละไอ้ข้างนอกก็ให้เขาไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ใช่อะเดินไปตามธรรมชาติของหมากธรรมชาติของหมากเช่นอ่ะผมอธิบายอย่างเงี้ย ธรรมชาติของหมากเดินอย่างนี้ใช่ไหมเม็ดที่มันควรจะต้องเดินคืออะไรมันควรต้องอันตรีไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่เดินแทงอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่
มันควรต้องอันตรีไม่ใช่เหรอ
อ่ะต้องมาตอนนี้ครับใช่ครับเขาเชื่อมแล้วก็
อ่ะแต่แต่ว่าอ่ะเขาเชื่อมเขาเชื่อมใช่ไหม
ไป
เขาเชื่อมแล้วต่อออก
แล้วก็ไปต่อ
เซนเต้ใช่ไหม
เขาก็ต้องกันเริ่มกันละไม่งั้นบ้านพัง
อ่ะเขาต้องเขาต้องเชื่อมใช่ไหม เราก็ไปอีกเขาเบียดเราก็ไปอีกว่าฮาเน่ตาลีเชื่อมเชื่อม เขาจะไปเดินที่อื่นก็เรื่องของเขาเกมนี้มันอาจจะกลายเป็นขาวอยากได้ด้านนอกแทนก็ได้ แต่ธรรมชาติของหมากคือมันมาอย่างนี้ไง แล้วไปฝืน
ก็เดี๋ยว ต่อไป ไม่เล่นกลางกระดานนะครับ
ไม่คือคือเหมือนเราเหมือนเรา
ผมก็ลุ้นอยู่เผื่อเขาไปต่อผมผมจ่อก่อนเผื่อเผื่อเขา เผื่อเขาเชื่อมแปลกๆอาจจะสู้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะถ้าเชื่อมแปลกๆอาจจะมีผลลัพธ์ที่ดีก็ได้ก็เลยลองดู
ไม่คือ อ่ะสมมติสมมติเดินอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะสมมติอย่างนี้ใช่ไหม เดินเดินปุ๊บเขาเดินเขาเดินที่นี่ใช่ไหม เรากลับมากินที่เนี่ยแล้วทำไมเราไม่กินอีกทางหนึ่งอ่ะ เราไม่กินทางนี้อ่ะ แล้วขั้นบันไดอ่ะ
เอ่อ
อย่างนี้ยังพอไหวอ่ะ เพราะเดินไปเดินตะลีอย่างนี้เอาเดินเดินเราจะสร้างตรงกลางคือคือจะสร้างสร้างยังไงคือ คือเป็นไปได้ผมว่าไม่ไม่ผิดนะ ผมว่าไม่ผิดเพราะมันเป็นจินตนาการเพราะฉะนั้นเล่นหมากล้อมมันมันมันควรจะมีจินตนาการอย่างเงี้ยผมว่าดีละ แต่ว่า พอเราเราเดินไปแล้วจินตนาการเรามันมันยังใช้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราต้องหาวิธี คือถ้าชอบสร้างอยากสร้างอยากลองสร้างลองอีกผมว่าลองอีกได้ แต่ลองในวิถีที่มันที่มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายนะ คือสมมติว่าออกมาอย่างเงี้ยไม่ผมถือว่าไม่ได้เลวร้ายเพราะเดินมาอย่างนี้ปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ยเม็ดอย่างเงี้ย อ่ะเขาเดินแทงเราปิดใช่ไหมอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้อยากได้ตรงกลางแล้วไง อย่างเงี้ยมันต้องเดินเม็ดอย่างงี้ป่ะ เชื่อมใช่ไหมเดินใช่ไหม รับถูกไหม แล้วก็กลับมาเดินนี้ เขาจะสู้อะไรก็อีกเรื่องหนึ่งเขาจะเดินสู้หรืออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเวเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ คืออยู่ดีจะสร้างบ้านตรงกลางโบโยกลางกระดานเลยอ่ะมันมันทำไม่ได้หรอก กลางกระดานจะสร้างได้ต้องมาจากการโจมตีอ่ะ ต้องมาจากการโจมตีมาจากการค้ากำไรหรือทำทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เจตนา
ขออนุญาตนิด ได้ไหมครับขออนุญาตนิด
ครับครับเชิญครับคุณแอล
คืออยากให้ย้อนไปตอนตอนจังหวะดำเดิน สี่สิบสองนะครับ
สี่สอง
สี่สิบสอง อีกครับอีกครับ อีกครับเนี่ยครับคือตอนนี้ ตอนที่จังหวะที่ดำเดิน สี่สิบสอง ต้องถามว่า objective หรือว่าวัตถุประสงค์ของดำคืออะไร
อันนี้ก็คือจะเชื่อมเชื่อม
อ่าใช่ใช่
เชื่อมลอดใต้เอาคะแนนแล้วให้ขาวสองเม็ดลอยกลางอากาศนะครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในในการที่ดำอ่าลองลองเลื่อนหมากไปครับคุณจักรหมายถึงว่าเลื่อนจังหวะที่ไม่ยอมเชื่อมกัน
อันนั้นนะครับเม็ด
เนี่ย อ่าเนี่ยครับตอนนี้นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเชื่อมกันใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่เราไม่เดิน บี สิบสาม อ่ะมันเหมือนเป็นการ เปลี่ยน วัตถุประสงค์กลางคันน่ะ ซึ่งมันก็เหมือนเราคิดมาว่าเราจะเชื่อมกันแล้วแต่เราเปลี่ยนใจกลางกลางทางครับมันมักจะไม่ดีอะครับ เพราะงั้นถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราจะเชื่อมกันแล้วเราควรจะเชื่อมกันให้สุดทางนะครับ
อ่าครับเอาขอบไว้ก่อนตาม step ปลอดภัยกว่าที่หลังก็สู้ขอบ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เอาขอบไปก่อนคือคือสมมุติว่าผมก็เลยย้อนถามไงว่าอ่ะเม็ด
ก็ตาม แผน
ตั้งใจเชื่อมต้องเชื่อม
สี่สิบสองเนี่ย เราคิดว่าเราจะเชื่อมกันใช่ไหมถ้าเราคิดว่าจะเชื่อมกันเราต้องเดินให้สุดทางแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะเล่นกลางกระดานงั้นสี่สิบสองเราไม่ต้องเดินสิเราอาจจะจ้ำอีกทีหนึ่งไปที่ จี สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะน่าจะตอบโจทย์กว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมเลยคิดว่า
อันนี้คือการเปลี่ยนใจกลางคัน
ใช่ใช่ไม่ดีมากๆเลยอย่าเปลี่ยนใจกลางทาง
ต้องทำ ทำแบบแต่ที่ตั้งใจไว้แต่แรกดีกว่าอันนี้เดี๋ยวไม่ไม่ทำแล้ว
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องเลยถูกต้องเลยห้ามโลเล <laughs> นะครับห้ามเปลี่ยนใจกลางทางนะ
ครับใช่เลยครับ
ครับครับตามนี้ครับ เชิญคุณจักรต่อครับ
ครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขาวต้องเดินนี่เนาะ ต้องเดินนี่อะครับลิงลิงด้านบนจะเดินนี้ปุ๊บเขาตัดที่นี่ดีมากไม่นี่ good move ไม่นี่ดีมาก อืม เม็ดนี้มันต้องต้องต้องออกไปแล้วครับ ต้องออกไปอ่ะ ต้องออกไป
มีคิดเหมือนกันครับแต่ว่าอยากลองวางเม็ดขามซ้ายขวาดูอย่างเงี้ย
พอมันเชื่อมแล้วอย่างเงี้ยหมายความว่าอยากกินแค่สองเม็ดเขาให้ไงเขาให้ได้ ไม่จริงจริงจริง เดินนี่ก่อน นี่ตายแพ้แล้ว ไม่ต้องไปต่อเลย
ก็เลยแย่ตลอดทางเลย
แพ้แล้วถ้าตายสี่เม็ดนี้จบแล้ว ที่เหลือคือจบแล้ว ไม่ไหวแล้ว คือจะบอกว่าตอนตอนที่ตายอ่ะ เนี่ยตอนตอนที่ตัดอ่ะต้องต้องอ่านก่อนว่ามันตัดได้จริงหรือเปล่า เพราะเชฟเราอ่ะเชฟเรามันก็ไม่ดี เราเดินมาลมลมเรามันน้อยเนี่ยปิดปุ๊บมันใช่ไหมมันเหมือนเอาหัวมาโขกกำแพง คือภาษาภาษาโบราณเมื่อก่อนเขาจะเรียกเอาเอาหมากมาหัวมาโขกกำแพงเนี่ยมันเหมือนเป็น กำแพงตรงเนี้ย แล้วลองค่อยมาตัดอย่างเงี้ยตัดกำแพงอ่ะโอ้ยกินยากว่ะ เขางับขึ้นมาที่นี่ก่อนสองเมตรสามเมตรให้กดหัวกดท้ายเขางับมาที่เนี่ยก็
อืม
เหนื่อยแล้ววะเนี่ย เขาอาจจะได้กินมากกว่าเดิมด้วยซ้ำทะลุหมดเลย
อืมถ้าเล่นกลางกระดานแล้วเขาเราตัดเขาไม่ได้นี่มันก็แพ้อยู่แล้วครับเพราะเราให้มุมซ้ายบนไปไปแล้วเลย
อืม
ก็เลยต้องพยายามตัดสู้ดูเราค่อยสู้ต่อแต่ว่าถ้ายอมเขาเชื่อมก็สู้ไม่ได้ละ
ไอ้เงี้ยไม่ใช่ตอนตอนตอนที่เราเดินสองเมตรเนี้ย
คะแนน
มีกี่แต้ม มันมีไม่ถึงสิบแต้มใช่ป่ะมันมีขาวเม็ดนี้อยู่สามเม็ดนี้อยู่ไง การที่มันจะสร้างบ้านตรงนี้มันสร้างไม่ได้สร้างยากสร้างไม่ได้มันสร้างได้แต่มันสร้างยาก สร้างยากแล้วตรงนี้เชฟเชฟถ้ามันจะต้องเดินเดินจากตรงนั้นเนี่ย ถ้ามันจะต้องเดินจากนั้นผมจะบอกว่าเดินจากตรงนี้ยังดีกว่า สมมติเนาะ แต่แต่เชฟมันก็ยังไม่ดีเห็นว่ามันมีโดนงับตรงเนี้ย
ประเด็นประเด็นคือดำไปเสียมือข้างบน จังหวะหนึ่งหรือเปล่าครับหมายถึงว่า
มันมันไม่ควรเดินเตียนนะเป็นเนี้ยไม่ต้องเตียน
เอ่อไม่ไม่ไม่ก่อนหน้านี้ครับพี่พี่จักรนิดนึงครับย้อนขอย้อนนิดหนึ่งครับ นิดหนึ่ง อ่า อีกหน่อยครับอีกหน่อยอีกอีกย้อนอีกสองสามเมตรครับ
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอัตลิถ้าเกิดเราขายเขาเราเราก็ควรจะอัตลิให้สุดทางเนาะ เอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินตาม
ไม่อันนี้นี่เข้าใจมันได้เดินอยู่แล้วไม่เกี่ยวอันนั้นมันได้เดินอยู่แล้ว เนี่ย
เอ่อไม่ใช่ครับผมจะโชว์ให้เห็นว่าอ่า เราจะเล่นอีกวิธีวิธีหนึ่งอะครับอัตลิกินไปก่อนแรกมันมันจะได้เห็นภาพง่ายครับทีนี้เราอาจจะ ต้องดูว่าสามเม็ดของเราอ่ะที่เราแลกกลางกระดานมาเราจะใช้ประโยชน์มันยังไงมากกว่าการเดิน จี สิบห้า ทีนี้วิธีการเราก็ต้องไปดูว่ากลุ่มไหนของเขาที่อ่อนแอเราก็ต้องโจมตีจากกลุ่มนั้นนะครับ ถ้าเราโจมตีถามเขาที่ เจ สี่ อย่างเงี้ย เราก็ถามเขาว่าเอ๊ะคุณจะรับหมาก เจ สี่ ไหมถูกไหมฮะถ้าสมมติเขารับเราก็ปิดบ้านตรงกลางได้
อ๋อ
ก็น่าจะดูดีกว่า
อันนี้ คล้ายๆที่พี่คอมเมนต์ไปแล้ว
อ๋อคอมเมนต์ไปแล้วใช่ไหมครับ
เออเออด้านบนใช่
อ๋อแต่แต่ผมรู้สึกว่า เจ สี่ มันมันแรงกว่าไง
มีมีมีนี่นี่นี่ก็ได้ ตรงเนี้ย
อ่า
แล้วก็ล้อม
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เออ
ครับครับ
เวเวมันคล้ายๆกัน
อืม
แต่พอออกออกมาตรงเนี้ย อย่างเงี้ยมัน ไม่ดีเพราะดำ shape แปลกๆ เนี่ยเม็ดเนี้ยเม็ดเนี้ยพอมาถึงตรงตรงตรงนี้แล้วเนี่ยเม็ดเนี้ยไม่น่าไม่น่าเดินอะ เม็ดเม็ดเนี้ยเล่นเล่นคือถึงตรงนี้เล่นยากอ่ะ อืมยากอ่ะยากยากนะ
ตอนนี้จุดสังเกตของของดำคือ จี สิบห้า กับ จี สิบสี่ ไม่ได้ใช้งานครับสองทีอะเนาะ
อืม
มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้งานเลย เราอาจจะต้องเอามาเปลี่ยนวิธีการจาก จี สิบสี่ จี สิบห้า ต่อให้ จี สิบสี่ จี สิบห้า เราจินตนาการว่าเป็นขาวก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ถูกไหม เพราะฉะนั้น จี สิบสี่ จี สิบห้า เนี่ยเปลี่ยนวิธีการโจมตีข้างล่างก่อนอย่างที่อาจารย์จักร คอมเมนต์ไปก็จะดีขึ้นครับเกมนี้
อืม
เขา
พอมาถึงตรงเนี้ย
ไป ตีวงโค้งอยู่กลางกระดานมัน
ตรง
มันมันเป็นประโยชน์มันใช้ประโยชน์ยาก ยากมากแล้วเขาก็บุกเข้ามารีบเข้ามา challenge ไปกลางกระดานเลยแล้วเขาสำเร็จครับผมก็เลยแย่เลยครับ
ไม่จังหวะ shape มันไม่ดีอ่ะอย่างเงี้ยเห็นป่ะ shape ที่ผมบอกสองเม็ดเนี้ยมันไม่ดี สองเม็ดเนี้ยมันติดกับ
ควรจะเดินไปข้างหน้าก่อนเนี่ย
แต่แต่ว่าถ้าสมมติ
เพราะว่าถ้าเขาอุดได้
ไม่ถ้าสมมติมันมีเม็ดนี้อีกเม็ดหนึ่งนะแล้วต่อไปตาเราได้เดินไอ้อย่างเงี้ยเราดี อย่างเงี้ยเราดี สมมติขาวไปเล่นที่อื่นเนาะอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราดี ต่างกันไงแต่พอ shape อ่ะ shape มันไม่ได้อย่างเงี้ย พอ shape มันมันอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยไอ้สองเม็ดเนี้ยมันมีปัญหาตรงเขางับขึ้นมาตรงเนี้ยมันมีสามเม็ดเนี้ยอย่าบอกมันมีตรงนี้ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันพอดีเลย รูปร่างมันมันมันเดินปันที่จริงๆมันเดินเขาเดินปันที่เนี่ยก็จุกแล้วเนี่ย แต่รูปร่างเราจะไปทางไหนอ่ะมันไปไหนไม่ได้เลยถูกปะมันขยับร่างยากอ่ะ มันขยับไปทางไหนอ่ะเดินนี่เขาเขามีคัด มีเชื่อม เราต้องเชื่อมอีกเนี่ยแล้วเขาก็เดินเนี่ยง่ายๆเนี่ย บังคับให้เรากินกินไปแบบแคบๆอย่างเงี้ย sacrifice ให้เรากินกินไปอยากได้เขาให้อะไรเงี้ยเอาด้านนอกอย่างเงี้ยลำบาก shape มันไม่ค่อยดี shape ไม่ค่อยดีรูปร่างไม่ค่อยดีแล้วพอมาตรงนี้อีกก็ อย่างเงี้ย โดนเข้าไปอีกทีหนึ่งไง เนี้ยลำบากหนักเข้าไปเลย ถูกปะนั่นมันเป็นปัญหาเพราะอะไรเพราะเราเดินเราเดินที่เขา can connect อ่ะเดินที่นี่เขาปันที่เนี่ย ไอ้ข้างล่างนี่มีปัญหาอีก ข้างล่างนี่มีปัญหาอีก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยากอ่ะ <coughs> ตายตรงนี้เราเหนื่อย เอาอย่าพยายามเดินไปชิดเขาถ้าไม่มีเหตุจำเป็นรับก็รับง่ายๆ
อันนี้ต้องต้อง all in แล้วครับ ไอ้เม็ดนั้นนะเผื่อเขาตัดกินมุมบนซ้ายอาจจะพอกลับมาได้บ้าง
อืม
แต่ว่าเขาก็รับไม่พลาดเลยครับ
เขาเล่นรอดหมดเลยใช่ไหม รีบเดินตัวเองรอดครับเพราะเขารู้ว่าชนะครึ่งแต้มชนะแล้วแบบคุณพ่อโอซามุ วันนี้เงียบเลยนะเนี่ยโอซามุหายไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงคุณพ่อโอซามุเลยวันนี้ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เบียดก่อนทีนึง เดินไปก่อนอย่างเชิงเดินเชฟอย่างเงี้ยมัน ดูว่าเขาจะเอายังไงเขาเดินนี่แล้วก็เดินเปิดโค้งเลย จริงๆมันอาจจะไม่ใช่โค้งมันอาจจะตายหมดนะ
มุม มุมอันนั้นยากนะครับแต่ว่าลองดูเพราะว่ามันแพ้เยอะตอนนี้มันแพ้เลยครับก็เลยต้องพยายาม
คิดดีๆ
ดูก่อน แต่ตรงมุมนั้นมันแคบผมไม่ค่อยพลาด
ไม่ไปเดินนี่
เออใช่ครับ
ไม่ได้
น่าจะ all in ผิดวิธีอะครับ จังหวะ เอ็น สิบสี่ ผิดอะครับ เนาะครูจักรเนาะน่าจะเวทเข้าไป ตรงฐานมากกว่า ใช่ไหม
เม็ดที่เท่าไหร่ไม่รู้
เม็ด N เอ็น สิบสี่ อีกพอสมควรนะครับย้อนกลับไป ตอนโจมตีมุมขวาบนนะครับ อีกครับอีกครับ
ไม่ไม่เราบอกเป็นเม็ดดิ เม็ดเม็ดที่เท่าไหร่มันมีเขียนไว้อะ
โอ้ผมผมไม่รู้เลยครับพี่ผมดูซูมอย่างเดียวผมจิ้มไม่ได้ครับเนี่ยครับแถวๆเนี้ยครับ ประมาณแปดสิบกว่าเนาะหลังจากเนี้ย ที่ดำไปเดินแถวๆ N O O สิบสี่หรือ เอ็น สิบสี่นะเนี่ยเม็ดเนี้ยก็น่าจะถ้าจะ all in จริงๆก็น่าจะเข้าไป อาร์ สิบสี่เลยนะ สมมตินะอืม
อ๋อครับอันนี้คือแบบเอาเลือกกลุ่มขาวอันไหนอย่างนี้นะใช่ไหมครับ
ไม่เขาเดินรอดอ่ะ
แล้วก็เดิน
อ่า
อันนี้ก็
รอด เขาก็เดินรอดอ่ะคือดูแล้ว
ก็ต้อง ก็ต้องวัด
โอซามุเดินรอดแน่นอน
แต่ แต่ก็ไม่ยากหรอก
ลงไปเส้นสามโดนเขาขนาดผมก็ไม่กล้าเหมือนกันครับผมว่า
โอเค
ดูทรงดูทรงโอซามุแล้วจากเกมนี้คือถอยให้ทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
คือเขารู้แล้วเขาชนะแล้วเขาเลยไม่สู้เนี่ยรู้เลย
ลำบากลำบาก
เออดูว่าแบบดูรู้ละพอเพราะดูจากเกมเนี่ย พอเดินมาถึงนี้เขา รีบเดินลอดแล้วเนี่ยพยายามเดินเดินลอดทุกอย่างเลย
แข็งแรงหมด
คือไม่คือเขาเดินพยายามรู้ว่าเขารู้ว่าเขารีบเดินลิงลิงลิงเชื่อมกันหมด
อืม
พอเชื่อมเชื่อมกันหมดแล้วก็ ไม่ไหวแล้ว แต้มแต้มไม่น่าไหวคือกินสี่คือ key point มันคือสี่เม็ดเนี่ย
อ่าใช่ครับอันนั้นอันนั้นตายผมว่า
สี่เม็ด แล้วไปต่อไม่ได้แล้ว
ท้อแล้วครับ <laughs> ท้อแล้ว
ไม่อะมันจะไม่บอกไม่เป็นสี่เม็ดนี้ก็ไม่ได้คือผมว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่
มาตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยววันหลังค่อยทำนะครับ
ไม่ครับ
ครับ ที่เหลือไม่มีอะไรครับอยู่ที่ตรงเนี้ยแหละ
อ่าใช่ใช่
มี
คิดแล้ว
ว่าจะมุมบนซ้ายมีแบบ ผมว่าจะเปิดโค้ดแต่เปิดไม่เป็น ก็เลย
มันเปิดโค้งยังยากครับคือจริงๆอ่ะมันโค้งยังยากเลย
มัน
คือในสนามมันแข็งแรงมากมัน
แล้วมีกลุ่มขาวตรงบนเนี่ยมีลุ้นตัดอยู่เหมือนกันแต่มัน ผมเล่นเดียวแล้ว
มันตัดไม่ได้มันติดเป็นนี้พอดี
เอาไม่ไม่ตรงใกล้ๆมุมเลยครับตรงนั้นก็นั้นอันนั้นยอมอันนั้นไม่ทำอะไรไม่ได้
มันติดไหม
ตรงหลังจากจีอันอย่างเนี้ยแล้วนี่เขาพลาดแล้วเนี่ยผมเสียบเลย
อันนี้
อ๋อ
ว่าตรงเนี้ยเล่นต่อ
อ๋อ
ผมเล่นต่อแล้วงงจะโค้หรือจะอะไรสักอย่างเล่นแล้วมันงงมากอย่างเงี้ยก็เลย
อันนี้
ไม่ work ออกมาแต่ว่า
กลับบ้านเออใช่ใช่เปลี่ยน
เบียดเบียด
ช็อตลมเนาะ
เบียดกิน นี้ขาวแย่
อันนี้มันพอมีโอกาสไหม
จริงๆเขากรอกเป็นโค้งป่ะครูน่าเป็นโค้งต้องกรอก
เนี่ยก็ลอกแล้วไง
กรอบเป็นโค้งใช่ถูกกรอบ
เป็นโค้ง ใช่ใช่ต้องกรอกเป็น
โค้
แต่เป็นโค้งที่ดำกินละกินไง
โค้ง ใช่
โค้โค้ก็โค้โค้ก็โค้ไม่เป็นไร
มันเป็นโค้งที่แบบ
ไอ้แถวๆเนี้ยเหมือนจะมีลุ้นแต่ว่าผมเล่นแล้วงงมากคนดูต้องเดินยังไงเนี่ย
เป็นโค้งที่ดำแบบชงดอกไม้นะกินละกินที
โค้นะ
สวนดอกไม้มากเลยแต่แต่ไม่น่าตอบ
แต่เดิมมันตายมันตายอยู่แล้วไงแต่เดิมมันตายอยู่แล้วไง
ใช่ E E สิบ หกนะขาวเล่นผิดนะนะ
เขาถอยตรงๆ
อืม
แต่ถ้าเขาเชื่อมง่ายๆมันก็จบแล้วแต่อันนี้เอ้าเฮ้ยให้ตัด
ใช่
ไม่แต่คือคือถ้าจะเข้าไปเข้าไปตั้งแต่ตอน
ผมคิดอยู่
โอ้มันไม่
ลุ้นอยู่เผื่อมีจังหวะไหนที่แบบบุกจุดใหญ่ๆแล้วเขาพลาดสักหน่อยอาจจะพอไหวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ ยาก เนี่ยเข้าเข้าไปก็
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้นะครูผม
น่าจะเบียด
พี่เอาตอนตอนที่กลับกลับ จี สิบเก้า ถ้าเชื่อมล่ะถ้าดำเชื่อมน่าจะได้นะเมื่อกี้ มานั่งคิดอีกที
อืม G สิบเก้า หมายถึงใครได้
อ่ะตอนตอนกินอ่ะกินใช่ไหมครูกินอ่ะเมื่อกี้อ่ะให้เสร็จเลยเมื่อกี้กิน กินใช่ไหมครับอ่ะกินแล้วตอนแรกที่บอกว่าให้เดินจี
คือผม
สิบเก้า ถ้าผมเชื่อมเลยล่ะ
ตอนไหนนี่เหรอ
อ่ะเนี่ยขาวขาวขาวเชื่อมไปก่อนขาวเชื่อมสี่เหลี่ยมแล้วดำเชื่อม
ดัมเบนี่
ไม่ไม่ไม่ครับดำเชื่อม อี สิบเก้า
อ๋อดำเชื่อมไปเลยใช่ไหมไม่โค้งเหรอ
เชื่อมไปเลยไม่โค้เลย
ไอ้เหี้ย
โป๊ะดิ
ก็โค้งอยู่ดีป่ะ
แต่โค้
กินขาดลม ขาดลมนึง
อ๋อโอ้พยายามช่วยดู
โค้เหมือนกันทีนี้เรากินเรากิน เอ สิบเก้า เขาก็เชื่อมได้เหมือนกันป่าวะโอ้ <laughs> เรากิน เอ สิบเก้า ทีนี้เขาเชื่อม เอ สิบเจ็ด ได้ละใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวมัน
โอ้ ช่วยช่วยดำไม่ได้ละผมช่วยดำไม่ได้ละ
เออมันมีโค้งอีกที
ผมช่วยดำไม่ได้ละ
แต่ว่าคือถ้า
ไม่ไม่เบียดอะไรดีละ
อาจจะต้องลดลงขาวให้มากกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยบุกอาจจะมีลุ้นแต่ว่าอันนี้มันจะคิดสดระดับหนึ่งแล้วก็
ไม่แต่
เดี๋ยวยังมีอะไรก็เล่นปิดเล่นถูกครับ
ตอนตอนที่เข้าเนี่ย เบียดพยายามเบียดอย่างนี้ก่อน เชฟพยายามเบียดเบียดเงี้ย
อืม
หรือหรือไม่ก็แทงเนี่ยแทงปิดใช่ไหมเบียดปิดแล้วก็เบียดให้อีกที
เบียดสองฝั่งใช่
แล้วก็เดินนี่ อย่างเงี้ยเป็นโค้งถ้าเขารับรับเวนี้เลยนะอย่างเงี้ยเป็นโค้ง
อืม
แต่ถ้าเขากินนะ เขากินเรารอดเลย
ตรงนี้ไม่แม่นครับเดี๋ยวต้องไปไล่ดูไอ้ตรงตรงมุมแคบๆหน่อยเวลา กระโดดเข้าไปแบบแคบๆหน่อยอันนี้ไม่ค่อยแม่น
ลองไล่ดูครับเมื่อก่อนผมก็นั่งไล่อยู่คนเดียว ผมนั่งทำจริงๆจริงๆก็เมื่อก่อนนั่งทำคนเดียวสมัยก่อนมันไม่มีคอมไม่มีเน็ตไม่มีอะไรอย่างนี้ไง
คนเดียว
ก็นั่งเรียงหมากบนกระดานอ่ะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะนั่งทำคนเดียว เข้ามารอดไหมมีสองเม็ดรอดไหมมีสามเม็ดรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม ครับโอเคเนอะกระดานนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับผมครับ
เอ่อกระดานอูนะครับคนนี้ก็เล่นดีนะเนี่ย
โอ้ยเล่นดีเลยครูต้นเกมนี่
ดูกระดาน
ผมนั่นเลยอ่ะ
หนึ่งด้านที่เก่งที่สุดในอะไรนะปัตตภีใช่ไหม
ผมเดียวผมแพ้สองแต้มครึ่งในตอนลีกอ่ะผมเจ็บใจมากเลย
แพ้ใครมานะแพ้ใครมา
แพ้หอมฟุงอะผม
อ๋อ
ตัดผิดอ่ะผมผมเปิดไม่สายอ่ะ
อ้าวของคุณก็สาไปเรียนถึงไต้หวันนะคุณ
เออ
เออก็ต้องให้เครดิต
เด็กไต้หวันผมแพ้แต้มครึ่งกับสองแต้มครึ่งอ่ะ
ต้องให้เขานิดนึงเลย ให้เขานิดนึง
แพ้สองคนแล้วเนี่ยเด็กไต้หวัน
อันนี้คุณบุญเดินผิดไปหน่อยเนาะ
หน้าต้องตัดเสือ
ดูแบบ
อืม
เดินนี้ไม่ไม่ใช่เดินตรงนี้ไม่ควรเดินเลย
ใช่ อืมทิ้งไปเลยเนาะ
เออดำไม่ต้องเดินแล้วดำไปได้ที่แล้ว ขาวไม่ค่อยดีอ่ะ
ข่าวกินใช่ไหม
ขาวไม่ ไม่ต้องเดิน
เออแต่ผมก็แอบกินเล็กไปเนาะ
อืม
ไม่ต้องเดินขาวไม่ต้องเดินแล้ว ดำก็ไม่ต้องรับแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้ไม่ต้องเดินเลย จะกินเอาไปเลยอย่างเงี้ยขาดทุนดำดำดำดี นี่ไปอีก
อืม นั่นเด็กทำดี
ดำดี กินเล็กมากให้เสี่ยว นี้ไม่กลัวอะไรอ่ะไปอีก ตัดมาแล้วกิน